สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ครับ กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาว คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี เช่นเคยครับวันนี้มี 2 EP มาฝากกัน ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 1 ฟังจบแล้วอย่าลืมไปติดตามรับฟัง EP 2 กันด้วยนะครับ ส่วน EP 1 นี้มี 10 ดาว 2 คู่ครับ ไมค์กับมึนเช่นกลัดบัตร ลิวกับแบล็ค ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เกมคู่แรกครับ เช็คข้อมูลส่องพูดูแฮนดิแคปไมค์กับมึนเช่นกลัดบัตร ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับแข่งขันกันตอน 2:30 สนนให้ไมค์เจ้าบ้านต่อที่ครึ่งลูกลบ5เป็นราคาที่ตอบแพงนะครับ บอกเลยว่าตอบแพง เพราะ2ทีมนี้ จะว่าไปแล้วชื่อชั้นทีมมึนเช่นกลัดบัตรดูดีกว่าไมค์เล็กน้อย แต่ถ้าพูดถึงสถานการณ์ล่าสุด ทั้ง2ทีมนี้ก็อยู่อันดับที่ติดกันเลยมึนเช่นกลัดบัตรอยู่อันดับที่8มี29คะแนนไมค์อยู่อันดับที่9ก็มีอยู่29คะแนนต่างแค่ประตูได้เสีย เพราะนั้นถือว่าเป็นเกมมาแต่แต้มกันเองแย่งอันดับกันเองโดยตรง ไมค์ผลงาน5เกมหลังสุดพวกเขาชนะ3แพ้2ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปานกลางออกไปค่อนข้างดี ยิ่งเกมที่แพ้2เกมเป็นการแพ้กับยูเนียนเบอร์ลินกับบาเยิร์น ทีมที่แข็งแกร่งกว่าก็ยิ่ง เรียกว่าได้ใจ เพราะภาพรวมพอเจอทีมระดับที่ไม่ห่างจากตัวเอง เช่นเลเวอร์เช่นเอาบวกเช่นโมคุมก็เก็บกินได้หมด ในแง่การลงทุนมีกำไรครับกำไร3ขาดทุน2หักลบกับหนี้แล้วก็ยังยืนแดนบวก อย่างน้อยได้ข้าวแกงแหละนะ แกงสัก2ถุงครับกับข้าวเปล่าทั้ง2ถุงนะ หิ้วกลับบ้านกินสบายๆไม่มีปัญหาอะไรสำหรับไมค์เจ้าบ้าน ส่วนทางฝั่งทีมเยือน ผลงานก็ถือว่าปานกลางค่อนข้างดีเช่นเดียวกันครับ5เกมหลังสุดพวกเขา ชนะ2เสมอ1แพ้1ก็ถือว่าเหมือนเช่นกันบัตรในตอนแรกก็ดู งงงทรงๆนะครับมีเกมชนะฮอฟเฟนไฮม์ก็ฮอฟเฟนไฮม์กำลังฟอร์มรั่ว แล้วที่เหลือก็มีแพ้แฮท่าแพ้เอาหมวกก็แพ้ทีมระดับล่างหมดเลย เสมอชาเก้อย่างเงี้ย คือไปแพ้ไปวนเวียนอยู่กับทีมกลุ่มท้ายตารางอ่ะเหมือนเช่นกับบัตร ตัวเองอยู่กลางตารางนะแต่ไปแพ้ไปอะไรกับท้ายตารางแต่พอเกมล่าสุด เจอจ่าฝูงลุ้นแชมป์ลีกอย่างบาเยิร์นชนะเฉย นี่แหละครับฟุตบอลมันยังกับละคร น่าเล่นในบ้านยิงบาเยิร์นได้3เม็ด ไอ้ครั้นจะบอกว่าบาเยิร์นโดนใบแดงเร็วมันก็ใช่ครับเหตุผลหนึ่งมันก็ใช่ แต่เชื่อว่าในอดีตชาติเนี่ยบาเยิร์นกับมึนเช่นกลัดบัตรมันต้องมีเงื่อนไขอะไรบางอย่าง ที่ทำให้มึนเช่นกลัดบัตเวลาเจอกับบาเยิร์นจะพยายามตั้งอกตั้งใจเล่น โคตรทุ่มเทใช้ว่าอย่างนั้นดีกว่า และไปดูสถิติการเจอกันได้เลยบาเยิร์นเนี่ย เจอมึนเช่นกลัดบัตระยะหลังนี่บอกเลยเสร็จ ไม่แพ้ไม่เสมอก็แพ้ จำไว้เลยนะคู่นี้ถ้าเจอกันเนี่ยยัดมึนเช่นกลัดบัตไว้ก่อนเลย ก็ต้องบอกว่าในแง่การลงทุนครับกำไร2เกมขาดทุน3เกม ทางล้มกลมนี้แล้วก็บาดเจ็บเข้าเนื้อ เพราะนั้นโดยอันดับและคะแนนเท่าๆถั่วๆกันใกล้ๆกันผลงาน5เกมหลังไมล์เหลื่อมล้ำกว่าเล็กน้อยในแง่การลงทุนก็เฉกเช่นเดียวกันครับเพราะไมล์มีกำไรส่วนเมืองเช่นกบัตขาดทุน สถิติการจัดการของทั้ง2ทีมนี้5ครั้งหลังสุด อันนี้แหละครับน่าเป็นห่วง แม้ไมล์จะชนะ2ครั้ง เมืองเช่นกบัตชนะ1ครั้งแล้วก็เสมอกันไป2ครั้ง แต่จะเห็นว่าใน5ครั้งหลังเมืองเช่นกัดบัตลงเล่นในบ้านก็ชนะไมล์ไม่ได้ ไมล์ลงเล่นในบ้านก็ชนะเมืองเช่นกัดบัตไม่ได้ นี่แหละคือสิ่งที่กังวลเหมือนกัน แต่เอาละนี่คือข้อมูลพื้นฐานครับเพราะสุดท้ายแล้ว ไมล์ก็ยังดูเหลื่อมล้ำกว่าเหมือนเช่นกัดบัตนะ ส่องพูดูแฮนดิแคปจากบรรดา5เจ้าท็อปคาดการมองเกมคู่นี้ตอนจบไว้ยังไงครับ ต้องบอกว่าในส่วนของราคาพูยังคงเชื่อใจเจ้าบ้านไมล์ นาทีนี้ไมล์มาดีมาแรง5เกมหลังสุดปรับราคาลดลงหมดเลย ช่องเสมอเพิ่มขึ้น4ลดลง1ช่องมือเช่นกระบัดก็เพิ่มขึ้น4ลดลง1เพราะนั้นเอกฉันท์ชัดๆก็คืออยู่ที่ช่องเจ้าบ้านไมล์ แฮนดิแคปไมล์ต่อครึ่งลูก-5และเรทนี้บอกเลยว่าแพงแต่เจ้า4จาก5รายยังคงเชื่อใจไมล์ จะกินแฮนดิแคปนี้ได้สำเร็จ ในขณะที่บรมมือเช่นกระบัดปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยครับทั้ง5เจ้าทั้ง5ราย เพราะนั้นภูนี้แฮนดิแคปนี้เชื่อใจไมล์เจ้าบ้าน ว่าจะเก็บชัยชนะได้ เพราะนั้นเมื่อบวกกับข้อมูลพื้นฐาน แม้จะมีติดติ่งนิดนึงตรงสถิติการจัดการที่ในบ้านไม่ค่อยโอเคเนี่ย สุดท้ายก็ต้องหักลบทิ้งไปครับเพราะที่เหลือนั้น มันชี้เป้าเข้าหาไมล์สุดๆจริงๆวางใส่ต่อไมล์ครับเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว ตัวที่1ใน EP 1ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ คู่ต่อมาใน EP 1ครับคู่ที่2แล้ว เช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปริวกับแบทในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสแข่งขันกันตอนตี 3สนนราคาให้ริวทีมเจ้าบ้านไปต่อที่ลูกครึ่ง-5เป็นราคาที่แพงมากครับนี่ก็แพงเหมือนกันต่อสุดทางสุดกำแพงเลย บอกเลยว่าลุ้นแม่2ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ อย่างไรก็ตามปัจจุบันริวอยู่อันดับที่6ของตารางครับ พวกเขาก็ลุ้นขยับอันดับเพื่อจะแย่งทีมพื้นที่ยุโรป ส่วนแบทเป็นทีมอันดับที่16ของตารางครับ ก็หายใจหายคอได้ดีขึ้นแต่ แต้มก็ห่างจากโซนตกชั้นเป็นแค่แต้ม2แต้มเท่านั้นเอง มีโอกาสจะล่วงหล่นได้ตลอดเวลาพวกเขาต้องการลุ้นหนีตกชั้นแบบเต็มตัว ผลงาน5เกมหลังสุดของลีปรากฏว่าชนะ2เสมอ2แพ้1ก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะ ในแง่การทุนก็กำไร2เจ้า1ขาดทุนเกมครึ่งหักลบกบหนี้แล้วก็ยังได้ไวๆสักห่อหนึ่ง มาม่ามิกแพ็คสักห่อหนึ่งได้อยู่ได้อยู่พอได้อยู่ ผลงานช่วงนี้ก็อาจจะมีสะดุด เสมอบ่อยนิดนึงนะเสมอลียงเสมอแกงโมฟุตแล้วก็มีแพ้เปเช แต่เกมล่าสุดที่แพ้เปเชนี่ก็โอ้โหลุ้นกันแบบหน้าตั้งอ่ะ แพ้ 4-3 อ่ะ ส่วนแบทเป็นทีมโซนท้ายแม้จะอยู่ในพื้นที่ระดับปลอดภัยแต่คะแนนนั้น พร้อมจะโดนฉุดกระชากลากถูลงไปดำดิ่งได้ตลอดเวลา ผลงาน5เกมหลังสุดชนะ1เสมอ2แพ้2ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ดีปานกลางก็แล้วกัน เพียงแต่มันน่าห่วงที่มาแพ้2เกมหลังเนี่ย กำไรนะครับด้านในแง่การลงกำไร3เกมขาดทุน2เกมหักลงกลุ่มนี้แล้วก็ยืนแดนบวก สร้างกำไรได้อย่างน้อยคืนนี้ยุงไม่กัด เพราะนั้นจากภาพรวมอันดับและคะแนนเนี่ยเป็นริวดูดีกว่าลงเล่นในบ้านด้วย ในภาพรวมของผลงานก็ไม่หนีกันสักเท่าไหร่นะ ชนะ2เสมอ2แพ้1กับชนะ1เสมอ2แพ้2ไม่หนีกันเท่าไหร่นัก แม้จะเป็นริวที่ดูดีกว่าเล็กน้อยก็ตาม ส่วนในแง่การลงทุนนี้ต้องยกให้แบดครับเพราะว่าแบดกำไร3เกมขาดทุน2เกม ก็คือกำไรมากกว่าน้อยกว่าเมื่อเทียบกับเจ้าบ้านนะ สถิติการเจอกันโหอันนี้บอกเลยครับทำให้ประวัติวันพันเพลิงเหลือเกิน5ครั้งหลังสุดที่ผ่านมาริวไม่มีปัญญาเอาชนะแบดได้เลย แต่กลายเป็นแบดชนะ2ครั้ง และเสมอกันไป1ครั้ง พอมาถึงจุดนี้บอกเลยข้อดีข้อด้อยจากภาพรวมทั้งหมดกลายว่า แบดเริ่มจะดูน่ากลัวขึ้นและยิ่งมาเป็นรองในฐานะบอลรองที่ต่อราคาแพงๆเช่นนี้ เพราะสถิติแบบนี้มันน่าหวั่นจริงๆ แต่อย่างไรก็ตามทีเมื่อมาส่องพูดูแฮนดิแคปจากบรรดา5เจ้าท็อป เจ้าทั้ง5รายแต่ก็มั่นอกมั่นใจครับว่านาทีนี้ไม่กล้าสวนริว และริวมีมาตรการที่ดีขึ้นกับเจ้าทั้ง5รายปรับราคาเจ้าบ้านลดลงหมดเลย เห็นแล้วก็บอกว่าขอจริงเถอะ ช่องเสมอเพิ่มขึ้นหมดเลยครับช่องที่เยือนเพิ่มขึ้น4ลดลง1แฮนดิแคปทะลุเพดานลูกครึ่งเลยครับลูกครึ่งแต่เจ้าทั้ง5รายยังยืนยันฝั่งบอลต่อ ปรับราคาลดลงหมดเลยเป็นลูกศรสีแดงครับยังเชื่อใจบอลต่อริว ว่าจะทำได้สำเร็จ ในขณะที่บอลรองแบท ปรับเพิ่มขึ้น4ลดลง1ครับ4เจ้าที่ปรับนั้นก็ เรียกว่าไม่เชื่อใจในพละกำลัง ของแบทว่าจะบุกมาต้านริวได้ไหว เพราะนั้นตัวพูตัวแฮนดิแคปนี้ยังคงเชื่อใจริว เป็นทีเด็ด ที่ราคาต่อแพงสักนิดแต่มีลุ้นยาวๆครับ วางใส่ต่อริวเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่2ในค่ำคืน วัน ศุกร์นี้โหลืมวันลืมคืน นะเป็นตัวที่2ใน EP 1นะ ก็อย่าลืมนะครับนี่คือ EP 1 10 ดาว2คู่จัดไปเป็นที่เรียบร้อย ใครยังไม่ฟัง EP 2รบกวนสุดๆไปกดติดตามรับฟังได้เลย